ปรับทัศนคติเข้าหากันนะครับ ก็จะเป็นการอยู่ในในรูปแบบสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นนะครับ
กินแล้ว
ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ
เจียวแมงดาครับ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวแจ้งแจ้ง เอฟ ซี ที่สั่งเสื้อสั่งผ้ามากับป้าหนึ่ง รอหน่อยเพราะว่าออเดอร์มันเยอะนะ
อ่า ก็ครับ
เขาทวงมา
ก็ฝากนะครับ ฝากสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่สั่งของกับ ป้าแตนนะครับ
อ่า
ก็ รอนิดนึงนะครับ
ครับ
ลุง
ครับ กำลังจัดการ
ลุงพลเองก็
มือใหม่เนาะ
อืมลุงพลเองก็ไม่มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับการส่งของออนไลน์นะครับป้าแตนก็พยายามที่จะจัดส่งให้ท่านนะครับ สำหรับใครที่ส่ง สั่งมาทางไลน์นะครับ
แล้วก็ใส่ข้าวต้ม
ก็ ใจเย็นนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ป้าแตนค่อยๆส่งนะครับ
เข้าไปกดด้วยครับ
นะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณจากตูนนะครับ
ส่งถึงมือท่านแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่
ครับคุณ
ช่วยอุดหนุนนะครับ
แมทอะไรเนี่ย
ทำให้ป้าแตนมีรายได้นะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้ให้ลุงน้ำมนต์นะครับ
อ่ะอันนี้เป็นก็คุณอินกันแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ไว้เป็นทุนการศึกษาเนาะ ในอนาคตข้างหน้า ก็เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะครับ
ก็เราติดตามไป
เราจะระบุชัดเจนไม่ได้เนาะ
นะครับขอบคุณครับ
ทุกอย่างครับ เอาง่ายๆก็ ทุกอย่างครับภายในครอบครัวนะครับ
ครับคุณกัน
หลังจากค่าต้นทุนออกอะไรออกแล้วนะครับกำไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาไว้นะดูแลครอบครัวเราต่อไปนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
คุณคุณคุณ หรือ ครับขอบคุณครับ
ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ส่งของให้ถึงมือท่านแน่นอนนะครับ
วันไหน
นะครับ
ครับถึงแน่นอนครับ
สำหรับท่านใดที่
ถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน
ขอบคุณมากนะครับ
ที่อยากได้ของไวๆก็ใจเย็นนิดนึงนะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เช้านี้ลุงพลก็ไปกินข้าวด้วยความอิ่มอร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตา saowsuphan channel นะคะขอบคุณค่ะ
เจอกันไลฟ์หน้าอีกทีนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ